สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็ไม่ได้มารีวิวกระเป๋านะคะ แต่ว่าจะมาทำ What's in my bag นะคะ ก็คือคิดว่าจะทำตั้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เป็นปีใหม่ๆด้วยก็เลย อยากจะมาทำให้เพื่อนๆชมกันนะคะ แต่ว่าใบนี้ค่ะ คือปกติแล้วกุ้งก็เปลี่ยนกระเป๋าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าใบนี้ค่ะคือใช้มาแบบนานมากตั้งแต่ครึ่งปีหลังนะคะ ก็ยังคงใช้ใบนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ชอบก็เลยอยากจะมาทำให้ดูว่า What's in my bag กุ้งเป็นอะไรนะคะ ก็ให้ดูหน้าตากระเป๋ากันก่อนนะคะ หน้าตากระเป๋าก็เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าของ Boy นะคะ Boy Bag นะคะ ก็จะมีความเป็นเอ่อ signature ตรงนี้นะคะ ด้านในก็เป็นช่องโล่งๆเลยอะค่ะ หนึ่งช่องแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหนึ่งช่องแบบนี้เหมือนกันนะคะ ที่ชอบเพราะว่าถือได้แล้วก็สะพายได้ แต่ว่าอีสายสะพายเนี้ยค่ะ กุ้งไม่เคยใช้เลยนะคะ กุ้งถอดออกมานานแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ชอบดีไซน์ของตัวสายกับสะพายใบนี้นะคะ คือเวลาสายสะพายเนี้ยค่ะ เขาต้องเอามาคล้องกับตรงนี้อะค่ะทุกคน ซึ่งเวลาเราใช้อะค่ะกระเป๋าอะอ่ะทำให้ดูแบบเร็วๆ สมมุตินะคะว่าเราคล้องกระเป๋านะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน แล้วก็สะพาย แล้วคือตัวกระเป๋าตรงนี้ค่ะ มันก็แบบเหมือนมันมันรั้งกระเป๋าตรงนี้อะค่ะ ซึ่งกุ้งก็ไม่ชอบ มันทำให้กระเป๋าเสียทรงตอนแรกๆค่ะ ก็ใช้อยู่ แต่ตอนหลังๆก็คือเอาออก อันนี้คือไม่ชอบเลยดีไซน์ของ cross body ของรุ่นนี้นะคะ คือเกิดความสงสัยว่าทำไมถึงไม่ติดสายสะพายอะค่ะ บนแบบบนพวกนี้ค่ะ มันจะไม่ทำให้กระเป๋าเสียเนาะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจดีไซเนอร์ของเขาเหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้สาย ก็คือใช้แบบรูปแบบถือซะมากกว่า อ่ะ ก็มาดูด้านในกันนะคะว่าเป็นยังไง ไม่เรียงตามลำดับนะคะ อ๋อ นี่นะคะ ก็เป็นอันแรกนะคะ เป็น card holder นะคะ ก็เป็นของโค้ชนะคะ ก็จะมีสองฝั่งเป็น card holder ซึ่งมีหนึ่งช่องสองช่องแล้วก็ช่องตรงกลางนะคะ ฝั่งนี้ก็มีหนึ่งช่องสองช่องแล้วก็ช่องตรงกลาง อันนี้ค่ะมีคนให้มาก็เลยใช้นะคะ แล้วก็ไม่ไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะคะ คือ card holder อันนี้ค่ะจะใช้สำหรับบัตรที่แบบหยิบบ่อยๆนะคะหนึ่งอันนะคะ ไปจากแบรนด์โค้ชก็ทนทานดี อันนี้ใช้ปีหนึ่งยาแนวถลอกแล้วนะคะ ก็กะว่าจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกัน แต่ก็คือใช้ให้คนให้มาเขาแบบมีกำลังใจค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็น card holder อีกแล้วค่ะทุกคน ก็อันนี้จากแบรนด์หลุยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีช่องใส่หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ไว้สำหรับเป็นการ์ดที่ใส่การ์ดที่แบบไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะ แต่ว่าพกไว้ก็อุ่นใจนะคะ คือมี card holder สองอันละค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน key นะคะที่ใส่กุญแจนะคะ จากแบรนด์ Prada นะคะ เปิดเข้าไปก็จะเป็นแบบ key แบบนี้เลยค่ะทุกคน แต่ว่ากุ้งอ่ะจะใส่แค่กุญแจอันเดียว งงไหม อีกสามอันไม่ใส่นะคะ คือชอบอันนี้ตรงที่ว่าคือเขาก็จะมีที่ใส่การ์ดให้ด้วยแบบนี้นะคะ กุ้งก็ไว้ใส่การ์ดตึ๊บแบบการ์ดคอนโดค่ะ สามอันเลยนะคะ อย่างต่อไปก็ยุคนี้ก็น่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่งทุกบ้านก็ต้องมีนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้คือวนๆกันไป อันนี้คือคามิโลซานนะคะ เวลาเจ็บคอหรือรู้สึกว่าตัวเองมีกลิ่นปาก ไปกินปลาร้ามารู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจในกลิ่นปากของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะติดไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิปมันนะคะจากนีเวียนะคะ ก็อันนี้ก็ใช้ดีอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นลิปนะคะจาก Chanel นะคะ เป็นลิปที่แบบสีแดงวันนี้ก็ทาอยู่นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกลอสนะคะ ลิปกลอสจากเอสเต้มีลิปติดไว้ ปกติกุ้งเป็นคนไม่เติมหน้าระหว่างวันนะคะ ก็คือมีแค่ลิป ลิปมีเติมบ้าง แต่ว่าก็พกไปเผื่อวันไหนไม่ได้ทาแล้วอยากได้ความแบบไม่โทรมมาก อันต่อไปนะคะก็จะเป็น hand cream นะคะ อันนี้จากแบรนด์ Bath and Body Works นะคะ อ่ะ อันนี้เป็น hand cream นะคะ จากแบรนด์ Bath and Body Works ไม่แน่ใจน่าจะมีคนซื้อมาฝากมั้งคะ เพราะข้างหลังยังเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ เหรียญอยู่เลยค่ะ ใช้ดีหอมนะคะ ก็คือช่วยให้มือไม่แห้ง เพราะช่วงนี้เราล้างมือบ่อยไงคะ อย่างต่อไปก็จะพกครีมกันแดดนะคะ จาก Nivea คืออันนี้น่าจะเป็นที่แบบเหมือนแถมมาหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะในบ้าน แล้วคือตอนนี้คือด้วยความที่เป็นฝ้าง่ายค่ะทุกคนก็เลยแบบเหมือนอยากแบบเติมกันแดดระหว่างวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพกหยิบอันที่มีนะคะ มาจากในบ้านนั่นแหละค่ะ ก็คือไว้หัดเติมอยู่ช่วงนี้ แต่ว่ายังแบบได้เติมบ้างไม่เติมบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามฝึกตัวเองอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นวาเป็กนะคะ ไว้แบบสำหรับมึนหัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดไว้ น้ำหอมค่ะ ก็จะเป็นน้ำหอมจากแบรนด์โค้ดนะคะ ซึ่งกลิ่นนี้พกไว้เหมือนได้ใช้แค่ครั้งเดียวเองค่ะ เหมือนติดกระเป๋าไว้เหมือนมีคนให้มาเหมือนกันนะคะ ก็เป็นกลิ่นหวานๆละมุนละมุน คือตอนที่ใช้ตอนแรกอะค่ะ จะปวดหัวมากเพราะกลิ่นแรงมาก รู้สึกกลิ่นแบบฉุนมาก เออ แต่พอแบบกลิ่นมันจางไปก็เออรู้สึกหอมดีนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็น เรียวมากเลยค่ะทุกคน เป็นใบเสร็จ Max Value ยังอยู่อยู่เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นบิลบัตรเครดิตนะคะ เดี๋ยวก็ทิ้ง สุดท้ายนะคะ เป็นกุญแจนะคะ คือมีอยู่ช่วงนึงกุ้งไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ต้องใช้เหมือนไอ้กุญแจล็อกล็อกเก็ตอะค่ะ ก็มีติดไว้หมดแล้วนะคะสำหรับด้านนี้นี่นะคะ ก็คือมีอีกช่องนึงเป็นช่องไว้ใส่การ์ดนะคะ จบไปนะคะสำหรับฝั่งที่มีโบฝั่งนี้อ่ะมาดูอีกฝั่งนึงนะคะ ฝั่งนี้ส่วนใหญ่กุ้งจะใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็เป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ อันนี้เป็น iPhone นะคะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะคะ เป็นรุ่นเก่าแล้วนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องของออฟฟิศ แล้วก็มีอีกหนึ่งเครื่องนะคะ ก็คือกุ้งใช้ถ่ายอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือมอนิเตอร์ตัวเองอยู่นะคะ จะเป็นคนที่พกโทรศัพท์สองเครื่องนะคะสำหรับด้านนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ นี่น่าจะจากแบรนด์เวียร่านะคะ ไว้ใส่กุญแจนะคะ กุญแจบ้าน ฝั่งนี้เพราะว่าไม่อยากให้โทรศัพท์กับกุญแจค่ะ คือมันเวลากุญแจถ้าเราไม่ใส่อะไรไว้อะค่ะ มันจะแบบขูดขีดโทรศัพท์เราก็เลยไม่ชอบต้องหาอะไรใส่โทรศัพท์ไว้ เอ้ยใส่กุญแจไว้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็น AirPods นะคะ ก็คือไว้คุยโทรศัพท์ก็ต้องมีติดไว้ คือเคสอันเนี้ยน่ารักมากทุกคน มันจะเป็นแบบ คือเขาจะเหมือนเขียนชื่อเราด้วยอะไรเงี้ย คือเคสแบบน่ารักได้มาจาก Shopee นะคะ ฝั่งนี้หมดแล้วเอออันนี้ก็เป็นซิมนะคะ เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ซิมอะใช้ไปแล้ว เออ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก็แล้วก็จะเป็นเงิน นี่ มีเงินนิดหน่อยนะคะ มีเงินอยู่แค่นี้ สี่สิบ บาท แล้วก็เป็นเหรียญนะคะ ซึ่งปกติเหรียญก็จะมีที่ใส่แต่นี้คือแบบรวมๆไว้ยังไม่ได้หาที่ใส่นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องนะคะ ก็คือช่องซิปแบบนี้นะคะ ปกติช่องซิปก็ใส่เหรียญนะคะ หมดแล้วค่ะสำหรับ What's in my bag ของกุ้งนะคะ ใครที่แบบใช้พกอะไรแปลกๆ หรือพกอะไรเหมือนกันก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ หรืออยากให้กุ้งทำอะไรนะคะ คอนเทนต์อะไรก็อยากชมอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์เข้ามาได้เช่นกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ